จุดไฟให้ตัวเองด้วยการจินตนาการถึงความสำเร็จในอนาคต คุณเคยลองนั่งเงียบๆหลับตา และปล่อยให้ตัวเองได้จินตนาการถึงอนาคตของคุณบ้างไหมครับ ไม่ใช่อนาคตที่เต็มไปด้วยความกังวล ความกลัว หรือคำถามว่าจะรอดไหม แต่เป็นอนาคตที่คุณได้ประสบความสำเร็จไปแล้ว จินตนาการแบบละเอียด เสมือนจริง จนคุณรู้สึกได้ราวกับกำลังสัมผัสมันอยู่ตรงหน้า เพราะความจริงคือ จินตนาการคือเชื้อเพลิงที่ทรงพลังที่สุด มันสามารถปลุกความหวัง ขับเคลื่อนความตั้งใจ และทำให้คุณก้าวต่อไป แม้ในวันที่เหนื่อยที่สุด หนึ่ง. ทำไมต้องจินตนาการถึงความสำเร็จ สมองของมนุษย์เราไม่ได้แยกออกชัดเจน ระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นจริง กับสิ่งที่จินตนาการอย่างมีพลังและสมจริง นี่คือเหตุผลที่เวลาเราฝันร้าย หัวใจเราถึงเต้นแรงจริง ๆ และเมื่อเราจินตนาการถึงความสำเร็จ สมองก็จะสั่งร่างกายให้รู้สึกเหมือนเรากำลังยืนอยู่ตรงนั้นแล้วจริง ๆ และเมื่อคุณเชื่อและเห็นภาพชัดเจนว่าตัวเองทำสำเร็จได้ มันก็เหมือนกับคุณมีพลังล่วงหน้ามาเติมเชื้อเพลิง นี่ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่คือการตั้งโปรแกรมให้สมองและหัวใจของคุณมุ่งไปในทิศทางเดียวกัน สอง. จินตนาการให้มีรสชาติ ลองนึกถึงความสำเร็จของคุณ ไม่ใช่แค่ภาพลางๆ แต่ต้องให้มันมีรสมีชาติ ถ้าความสำเร็จของคุณคือการมีธุรกิจที่รุ่งเรือง ลองจินตนาการเสียงโทรศัพท์ดังเพราะลูกค้าโทรมาขอบคุณคุณ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในการเรียน ลองจินตนาการตอนคุณยืนบนเวทีรับประกาศนียบัตร ท่ามกลางเสียงปรบมือ ถ้าคุณอยากมีร่างกายแข็งแรง ลองนึกถึงสัมผัสเหงื่อที่ไหลลงมา ความภูมิใจที่ได้มองตัวเองในกระจก แล้วเห็นการเปลี่ยนแปลง เมื่อคุณใส่รายละเอียดทั้งเสียง กลิ่น รส สัมผัส อารมณ์ จินตนาการนั้นจะเปลี่ยนจากความฝันลอยๆ กลายเป็นประสบการณ์เสมือนจริงที่ทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงและตื่นไฟขึ้นมา สาม. จากภาพฝันสู่แรงผลักดัน เมื่อคุณเห็นภาพความสำเร็จในหัวบ่อยครั้ง มันจะทำให้คุณไม่ยอมปล่อยมือจากเส้นทางนั้นอย่างง่ายๆ เหมือนนักกีฬาที่เห็นภาพตัวเองคว้าเหรียญทองก่อนจะลงแข่ง เหมือนศิลปินที่นึกถึงเสียงคนดูปรบมือก่อนจะขึ้นเวทีจริง ความสำเร็จไม่ได้มาหาคนที่เก่งที่สุดเสมอไป แต่มันมาหาคนที่มีพลังใจยืนหยัดมากที่สุด และการจินตนาการถึงปลายทางที่งดงาม ก็คือแหล่งพลังใจที่ไม่มีวันหมด สี่. วิธีฝึกจินตนาการเสมือนจริง หนึ่ง. หามุมเงียบๆ นั่งสบาย หลับตา หายใจลึกๆ สอง. สร้างภาพให้ชัด นึกภาพความสำเร็จที่คนอยากได้มากที่สุดในชีวิต สาม. เพิ่มรายละเอียด สีสัน กลิ่น รส เสียง สัมผัส อารมณ์ ทำให้เหมือนจริงที่สุด สี่. อยู่กับภาพนั้น ห้าถึงสิบ นาที ให้หัวใจของคุณได้เชื่อว่ามันเป็นจริงแล้ว ห้า ทำซ้ำทุกวัน ตอนเช้าเมื่อคุณตื่น และก่อนนอน เพื่อให้สมองบันทึกว่านี่คือชีวิตใหม่ของเรา ห้า จุดไฟแล้วอย่าปล่อยให้มอด อย่าลืมว่าจินตนาการเพียงอย่างเดียวไม่พอ มันต้องตามด้วยการลงมือทำ แต่การลงมือทำโดยไม่มีภาพฝัน ก็เหมือนคนเดินในความมืดที่ไม่รู้จะไปไหน ดังนั้นทุกครั้งที่คุณรู้สึกท้อ ให้นึกถึงภาพความสำเร็จนั้นอีกครั้ง ภาพที่คุณยืนยิ้มอยู่บนยอดเขา ภาพที่ครอบครัวของคุณดีใจไปกับคุณ ภาพที่คุณได้พิสูจน์ตัวเองต่อโลกใบนี้ นั่นแหละคือไฟที่ไม่มีใครมาดับได้ สรุป ความสำเร็จไม่ได้เริ่มต้นที่เงินทอง โอกาส หรือโชคชะตา แต่มันเริ่มต้นที่ภาพในหัวใจของคุณ เมื่อคุณเห็นอนาคตชัด จนรู้สึกเหมือนมันเกิดขึ้นแล้วในวันนี้ คุณก็ได้ก้าวเข้าไปอยู่ในอนาคตนั้นไปครึ่งหนึ่งแล้ว ดังนั้นจงหลับตาและวาดภาพชีวิตที่คุณต้องการทำให้มันสมจริงจนคุณสัมผัสได้ และใช้มันเป็นไฟที่ผลักดันให้คุณลุกขึ้นในทุกเช้า เพราะความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของวันหนึ่ง แต่เป็นเรื่องของวันนี้ที่คุณกล้าวาดมันขึ้นมา
สุดท้ายนี้ ความสำเร็จไม่ได้เริ่มที่จุดหมาย แต่มันเริ่มที่ใจของเรา เมื่อคุณกล้าจินตนาการถึงความสำเร็จที่ชัดเจน เสมือนจริง จนหัวใจคุณสัมผัสได้ คุณก็ได้ก้าวเข้าใกล้มันไปแล้วครึ่งหนึ่ง จงใช้ภาพอนาคตที่สวยงามนั้นเป็นไฟ เป็นแรงผลักดันให้คุณลุกขึ้นเดินต่อในทุกๆวัน เพราะความจริงก็คือ อนาคตที่คุณเห็นในจินตนาการวันนี้ จะกลายเป็นความจริงที่คุณยืนอยู่ในวันพรุ่งนี้